เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน หกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์พบกองปราบ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีคงกฤษเลิศสิทธิกุล ผู้บังคับการตำรวจทางหลวง พลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคนทวิทย์ผู้บัญชาการกพจังหวัดฉะเชิงเทราบูรณาการกำลังร่วมกันจับกุมนายฉางจินอายุ สามสิบแปด ปี และนายเซงฮงอายุ สามสิบเอ็ด ปี สองผู้ต้องหาชาวจีน ในข้อหาร่วมกันพยายามลักทรัพย์ โดยใช้ยานพาหนะ และเป็นคนต่างด้าวเข้ามาและอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต พร้อมของกลางเครื่องรบกวนสัญญาณรีโมท หนึ่ง เครื่องโทรศัพท์มือถือ สาม เครื่องกระเป๋าสะพาย หนึ่ง ใบกุญแจรถยนต์ หนึ่ง ดอก และรถยนต์ หนึ่ง คัน โดยจับกุมทั้งคู่ได้ที่บริเวณจุดพักรถมอเตอร์เวย์ตำบลเขาดิน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ มีแก๊งโจรตีนแมวออกอาละวาดตระเวนก่อเหตุงัดรถยนต์ที่จอดอยู่บริเวณจุดพักรถมอเตอร์เวย์บางปะกง เพื่อลักทรัพย์สินภายในรถอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบัตรเครดิตจนสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนผ่านเส้นทางดังกล่าวเป็นอย่างมาก ทางตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางปะกงเจ้าของพื้นที่ จึงประสานข้อมูลร่วมกับตำรวจสอบสวนกลาง เพื่อเร่งแกะรอยสืบหาเบาะแสคนร้ายกลุ่มนี้ เพราะถือเป็นภัยต่อสังคม ก่อนพบเบาะแสสำคัญจากภาพกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุของแต่ละคดีพบว่ากลุ่มคนร้ายมีลักษณะคล้ายชาวจีน และมักจะลงมือก่อเหตุด้วยแผนประทุษกรรมที่คล้ายคลึงกันโดยทำในลักษณะของขบวนการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน โดยจะเริ่มจากการดักซุ่มอยู่บริเวณใกล้เคียงช่องจอดรถของจุดพักรถมอเตอร์เวย์ เมื่อเห็นว่าผู้เสียหายขับรถยนต์เข้ามาจอด และกำลังจะลงจากรถคนร้ายกลุ่มแรกก็จะใช้เครื่องรบกวนสัญญาณปล่อยคลื่นความถี่ออกมา เพื่อตัดสัญญาณรีโมทไม่ให้ล็อกรถ ส่วนคนร้ายอีกกลุ่มก็จะเข้าไปเบี่ยงเบนความสนใจผู้เสียหาย โดยการพูดคุยโทรศัพท์ข้างๆ เพื่อให้เหยื่อไม่ทันสังเกตว่ารถยนต์ของตนยังไม่ได้ล็อกประตูจากนั้นเมื่อเห็นว่าผู้เสียหายเดินห่างจากตัวรถ เพื่อไปทำธุระแล้วคนร้ายอีกกลุ่มที่ซุ่มรออยู่ก็จะเข้ามาลงมือ เปิดประตูรถเพื่อลักเอาทรัพย์สินภายในรถไป เมื่อเจ้าหน้าที่ทราบถึงแผนประทุษกรรมที่แน่ชัดของคนร้ายกลุ่มนี้แล้ว จึงกระจายกำลังเฝ้าสังเกตการรอบพื้นที่ก่อนพบนายฉางจิน และนายเซงฮงผู้ต้องหาทั้งสองรายนี้ ปรากฏตัวบริเวณจุดที่เกิดเหตุจึงเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิด กระทั่งเมื่อเห็นว่าทั้งสองกำลังพยายามลงมืองัดรถของประชาชนจำนวนสองคัน จึงแสดงตัวเข้าจับกุม พร้อมกับนำตัวไปตรวจค้นยังห้องพักก่อนพบอุปกรณ์ของกลางที่ใช้สำหรับก่อเหตุดังกล่าว จึงตรวจยึดทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน อย่างไรก็ตามจากแนวทางสืบสวนเจ้าหน้าที่ยังพบอีกว่าก่อนเกิดเหตุมีหญิงสาวชาวไทยทราบต่อมาคือนางสาวบี นามสมมุติ อายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นแฟนสาวของเซงฮงนั่งมาในรถคันเดียวกับกลุ่มผู้ต้องหาก่อนที่จะจอดส่ง บริเวณจุดพักรถมอเตอร์เวย์แล้วขับรถออกไปเจ้าหน้าที่จึงขยายผลเข้าตรวจค้นภายในห้องพักของนางสาวบีที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านพระรามเก้าจากการตรวจค้นภายในห้องพบเคตามีนจำนวนหนึ่งจึงจับกุมตัวดำเนินคดีเพิ่มเติมอีกราย สอบสวนนายฉางจินให้การภาคเศษส่วนนายเซงฮงให้การรับสารภาพ จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามขณะที่ในส่วนของนางสาวบีนั้นแม้ว่า จะยังไม่พบหลักฐานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตระเวนลักทรัพย์แต่เนื่องจากตรวจพบยาเสพติดภายในห้องพักจึงถูกแจ้งข้อหามีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทเคตามีนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนนำตัวส่งสน.มักกะสันดำเนินการตามกฎหมายต่อไป อย่างไรก็ตามภายหลังการจับกุมผู้ต้องหากลุ่มนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบวิธีในการได้ไปซึ่งเงินในบัตรเครดิตนั้นทราบว่าเป็นการรูดบัตรจากเครื่องรูดบัตรระ ซึ่งสันนิษฐานว่ามีการผูกกับร้านค้าหรือพื้นที่ใช้งานในต่างประเทศสอดคล้องกับข้อมูลแนวทางสืบสวนที่เชื่อว่าคนร้ายกลุ่มนี้ น่าจะมีความเชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงเงินผู้คนหลายเครือข่ายขณะนี้อยู่ระหว่างขยายผลกรณีดังกล่าวต่อไป